สวัสดีค่ะ นี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงเบาเสียงดังยังไงนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมช่วยติชมด้วยนะคะ วันนี้หอมกลิ่นทรัพย์น้ำหมึกทองนะคะ จะมานำเสนอสินค้าในร้านของเราค่ะ ก็คือหนังสือที่เราทำขายอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ เริ่มกับเรื่องแรกเลยนะคะ อันนี้คือ ถ้าจำได้ว่าเรื่องนี้เป็นละครนะคะ ดังมากเลยทีเดียวค่ะ ชื่อเรื่องว่าบุพเพสันนิวาส เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรา ซื้อมาตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่มีการสร้างละครกันแล้วนะคะ ก็คือมีความเก่าแก่ค่ะ ความขลังสำหรับนักสะสมนะคะ สามารถที่จะซื้อหากันได้นะคะ มีอยู่แค่เล่มเดียวค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้าใครชอบในแนวของ หนังย้อนยุค ละครย้อนยุคนะคะ หรือว่านิยายย้อนยุคเนี่ย เรื่องนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกย้อนกลับไป แล้วก็ไปเจอกับ กษัตริย์สมัยนู่นนะคะ กัมพูชา เขมร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีความรัก ที่ เราต้องลุ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ย เขาจะไม่มีการแตะต้องร่างกายของสตรีเนี่ยนะคะ ซึ่งก็คือเขาจะใช้คำเรียกว่าสรี แต่ว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องแตะต้อง นางเอกนะคะ ก็เลยทำให้ กษัตริย์ของเราจะต้องรับผิดชอบนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของ ผู้หญิงคนหนึ่งที่โชคดีไปเลยค่ะ แล้วก็ได้รับความรักจากพระเอกไป แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดสั่งซื้อมาได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้เป็นการ์ตูนนะคะ ซึ่ง บอกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่นิยมมาก สมัยนั้นยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ ก็ชอบอ่านการ์ตูนแนวๆนี้ ก็เป็นเรื่องของฟาโรห์ แล้วก็นางเอกของเราเนี่ยเป็นนักโบราณคดีนะคะ นักเรียนโบราณคดี แล้วก็ย้อนยุคกลับไป เจอกับพระเอกของเรานะคะ ซึ่งพระเอกของเราก็ค่อนข้างที่จะโหดทีเดียวนะคะ ใครที่ชอบแนวโหดๆนะคะ ก็ดูเรื่องนี้ได้เลย เรื่องนี้นี่จะมีอยู่ทั้งหมด 69 เล่มจบนะคะ จะมีทั้งมือหนึ่งและมือสองปนกันนะคะ มีอยู่แค่ชุดเดียวเหมือนกันค่ะ ก็สภาพค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ นี่นะคะ ดูเนื้อหาด้านใน นี่นะคะ เหมือนใหม่เลยค่ะ แล้วก็ยังมีหลายเล่มนะคะ ที่ยังไม่ได้แกะอ่านเลย อันนี้ยังอยู่ในซองอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในซองนะคะ เป็นแพ็คอย่างนี้นะคะ ในซองมันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณเกือบๆ 10 แพ็คนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 69 เล่ม ตั้งแต่เล่ม 1 จนถึงเล่มจบเลยนะคะ ก็ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ค่ะ เรื่องนี้นะคะ หักมุม 1.0 อันนี้เป็นเรื่องที่ยากที่จะคาดเดาเลยนะคะ เป็นหนังเป็นตอนๆค่ะ มันเป็นเรื่องสั้นนะคะ เป็นตอนเป็นตอน หักมุม 1.0 นี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ตอนที่ จะว่าไม่เกี่ยวข้องกันก็ไม่ใช่อะสุดท้ายมามันก็โยงไปโยงมา มันก็เข้าหากันอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเดาอยู่ตลอดเวลาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แล้วมันเป็นอย่างที่เราคิดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะ เส้นทางรักป่าลึก ถ้าใครชอบในแนวของการเดินป่านะคะ การที่เข้าไปเที่ยวชมของ เดินป่า เดินห้าง เดิน คือไปตั้งนั่งห้าง นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองมาดูเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้จะพาคุณผู้ชมไปเดินป่า แล้วก็ไปเจอกับความรักระหว่างเดินป่าด้วยนะคะ โดยส่วนตัวเราชอบเรื่องนี้ค่ะ สนุกดีค่ะ แต่ที่อยากจะนำเสนอที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของ 10 คดีบาป อันนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ในทางจีน ทางโน้นเนี่ยนะคะ เขา มี คดีที่ค่อนข้างที่จะสะเทือนขวัญเนี่ยอยู่เยอะทีเดียวนะคะ แล้วคดีเหล่านี้เนี่ยก็ถูกรวบรวมมาเป็นเรื่องของ 10 คดีบาป เป็นเรื่องตอนๆนะคะ เรื่องเหล่านี้มาจากเค้าโครงเรื่องจริงทั้งนั้นเลยนะคะ อยากจะบอกว่า น่ากลัวมาก สยองขวัญมาก คนที่เป็นฆาตกรเนี่ย ไม่รู้คิดได้ยังไงเนี่ย อย่างกับ ยังมีอยู่คดีหนึ่งที่หั่นศพออกเป็น 2,000 ชิ้น แล้วก็โยนกระจายไปทั่วเลย เอาไปทิ้งนู่นทิ้งนี่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็ตามสืบจับกันไป 10 คดีบาปเนี่ยนะคะ เป็นหนังสือที่ขายทะลุล้านวิว ตั้งแต่ มีการเปิดขายครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็ยังติดอันดับ 1 นวนิยายทางอินเทอร์เน็ตที่มีคนกดเข้าชมมากที่สุดนะคะ มีคนคลิกมากกว่า 6 ล้านครั้งค่ะ แล้วก็ยังมีการค้นหา เว็บไซต์ชื่อดัง ทางเว็บไซต์ชื่อดังของจีนเนี่ยนะคะ กว่า 100 ล้านครั้งทีเดียวนะคะ นี่นะคะ สภาพของหนังสือมีสภาพดีนะคะ เป็นหนังสือมือสองก็จริงแต่สภาพดีมากค่ะ นี่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ก็ถ้าเสียงเบาหรือว่าเสียงไม่ดังหรืออะไรยังไงก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะคะ ก็ปอปอยังไม่เคยไลฟ์มาก่อน แต่นี่คือพยายามที่จะลองไลฟ์ดูนะคะ เผื่อว่า อาจจะได้พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ติชมกันได้นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปมาดูเรื่องนี้นะคะ เวยเวยค่ะ เวยเวยนี่เป็น ซีรีส์เป็นหนังที่เขาเอาไปสร้างเป็นซีรีส์นะคะนำแสดงโดยหยางหยางนะคะ กับ นักแสดงหญิงท่านหนึ่งเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดังมากนะคะ เวยเวยเป็นเรื่องของความรักที่เจอกันในเกมก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็มาเจอกันในชีวิตจริงนะคะ นางเอกของเรา เยี่ยมมากเลย คือเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งนะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกหักอกในเกมเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ จนพระเอกไป ขอเขาแต่งงานนะคะในเกม หลังจากนั้นเขาก็มาเจอกันในชีวิตจริงค่ะ เรื่องนี้ถูกสร้างเป็นซีรีส์นะคะ น่าชมทีเดียวค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาแล้วก็ กดสั่งซื้อกันได้นะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครสั่งซื้อนิยายของทาง หอมกลิ่นทรัพย์น้ำหมึกทองเนี่ยนะคะ ก็จะมี หนังสือแถมเข้าไปด้วยนะคะ แจกไปด้วย ให้กับทุกๆออเดอร์เลยนะคะ เรื่องนี้ค่ะ หงส์ขังรักค่ะ ปอปอชอบมากค่ะ ไม่อยากที่จะขายเลยแต่ว่า ต้องตัดใจขายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ คือนะ <laughs> เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยนะคะ มีอะไรขายได้ก็ขายนะคะ หงส์ขังรักนี่มีอยู่ทั้งหมด 5 เล่มด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เล่ม 1 จนถึงเล่มสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะ เล่ม 1 ถึงเล่มสุดท้ายมีหมดเลยค่ะ เป็นเล่ม 2 ก็จริงแต่ว่าสภาพดีมากนะคะ นี่นะคะ อยากให้ดูข้างใน อันนี้คือลักษณะหน้าตาของหนังสือสภาพของหนังสือ ดีนะคะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีจุด ไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหงส์ขังรักค่ะ ขายเป็นเซตนะคะ ตั้งแต่เล่ม 1 ถึงเล่ม 5 ถ้าใครซื้อเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะมีของแถมให้เป็นหนังสือ แถมเข้าไปให้ด้วยอีก1เล่มนะคะ ต่อไปเอาใจสาย หญิง หญิงรักหญิงกันหน่อยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องนิยายที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมค่ะ ผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ยเก่งมาก แล้วก็ต้องมาทำงานร่วมกัน คนนึงเป็นตำรวจนะคะ อีกคนนึงเป็นแพทย์นิติเวชนะคะ เขามาเจอกันในงานงานหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ร่วมงานกัน ก็มีแบบกัดกันกิ๊กกิ๊กกิ๊กบ้างอะไรอย่างเงี้ย แบบกุ๊กกิ๊กตามประสาเนี่ยนะคะ แต่สุดท้ายก็ลงตัวคลิกลงตัวค่ะ ก็ใครอยากที่จะ ดูว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไงนะคะ ก็จิ้มไปเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะ หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะโฆษณาอาจจะไม่ค่อยเป็นนะคะ ไม่รู้จะโฆษณายังไงก็พยายามทำดีที่สุดแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ ขอคุณผู้ชมเห็นใจด้วยนะคะ ตื่นเต้นด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะคะ เสียงดีหรือไม่ดีหรือว่าจะติชมยังไงก็ได้เลยนะคะ ต่อไปเรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้คือ ยอดหญิงเซียนเครื่องหอมนะคะ ถ้าใครติดตามเรื่องนี้นะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 7 เล่มจบนะคะ แต่ว่าใน หอมกลิ่นทรัพย์ น้ำหมึกทองเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดแค่ 5 เล่มนะคะ เพราะว่าเล่ม 6 กับเล่ม 7 เนี่ยมีคนเขาซื้อไปแล้วนะคะ ก็ตอนนั้นแยกขายไป แต่ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเราแยกขายเนี่ย มันบางทีมันฉีกเล่มออกไปเนี่ย มันทำให้เราขายได้ ไม่หมดค่ะ อันนี้ ก็ขายรวมเซตเหมือนกันค่ะ เล่ม 1 ถึงเล่ม 5 นะคะ ต่อไปเรื่องนี้ค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะคะ เรื่องนี้คือ ชายาสถานแผ่นดินนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นนิยายเรื่องดังด้วยนะคะ ชายาสถานแผ่นดินมีอยู่หลายเล่มจบนะคะ แต่ว่าของหอมกลิ่นทรัพย์น้ำหมึกทองก็จะมีเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ก็ สภาพ หนังสืออยู่ในสภาพที่ดีค่ะ เป็นเล่ม2เหมือนกัน ก็มีการลดราคาอยู่ในสภาพนั้นแล้วนะคะ ถ้าจะให้พูดถึงสภาพของหนังสือก็คือเกิน 90% นะคะ ถึง 100% นะคะ เพียงแค่ไม่ได้ห่อนะคะ เท่านั้นเอง แต่นอกนั้นก็คือดีนะคะ อันนี้เล่มอื่นๆ เล่มอื่นๆอยู่นี่นะคะ เล่ม2เล่ม3บางเล่มก็มีการห่อด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นซื้อก็ขอให้เขาห่อให้นะคะ เรามีอยู่ทั้งหมดนี่ค่ะ ตั้งแต่เล่ม1จนถึงเล่มที่7ค่ะ อันนี้คือชายาสถานแผ่นดินนะคะ ก็ขายเป็นเซตเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก่อนมันบอกว่าเปลี่ยนอะไร อ๋อ เดี๋ยวนะคะ พอดีเป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวเลือกหนังสือ <laughs> อันนี้ ไม่รู้จริงๆค่ะ อันนี้คือ ผงขังรักเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกาลินค่ะ กาลินนี่นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด3บทด้วยกันนะคะ ทึบทึบทึบ อันนี้ก็คือกาลินนะคะ อันนี้ก็คือกาลินนะคะ กาลินตัวนี้เป็นกาลินที่มีตั้งแต่บทแรกบทกลางจนถึงบทสุดท้ายนะคะ อันนี้3เล่มจบนะคะ ข้างในจะเป็น การ์ตูนค่ะ เป็นรูปแบบของคอมิกค่ะ อันนี้ช่วยกันสนับสนุนการ์ตูนไทยด้วยนะคะ การ์ตูนไทยเรื่องนี้เขาทำมาได้ดีค่ะ แล้วก็มีเยอะด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญเรื่องผีเรื่องอะไรเนี่ยนะคะ ซึ่งหลายๆคนรับรองว่า น่าจะติดตามน่าจะชอบเรื่องของกาลินอยู่นะคะ กาลินนี่มีอยู่หลายเล่ม มีอยู่หลายเล่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซาก ดอกไม้นะคะ ตอนนี้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เกมเชือดความตายนะคะ หรือว่าจะเป็นญาณสัมผัสนะคะ มีเป็นชุดเลยนะคะ ทีนี้ถ้าใครสั่งซื้อเข้ามาในส่วนของการลินตรงนี้เนี่ย แน่นอนเราก็มีของแถมเหมือนกันนะคะ เป็นหนังสือ กาลินเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวตัวนี้จะแถมให้ไปนะคะ ต่อไป เรามาดูเรื่องนี้ค่ะ เรื่องที่เป็นตำนานจริงๆเหมือนกับชื่อเรื่องของเขานะคะ ก็คือตำนานรักเหนือภพนะคะ เรื่องนี้นี่ถ้าใครจำได้นะคะ นางเอกเขาชื่อหัวเชียงกูนะคะ ถูกสร้างเป็นนวนิยายเหมือนกันค่ะ เปลี่ยน เดี๋ยวก่อนนะคะ เปลี่ยนหัวเชียงกู อยู่ไหนแล้ว นี่กดตามไม่ทัน <laughs> อยู่ไหนไม่รู้ ก็อย่างนี้แล้วกันนะคะ ถือว่าเรา ไลฟ์ครั้งแรกก็ผิดพลาดไปบ้างนะคะ หาหนังสือไม่เจอบ้าง แต่ว่าจะไปเจอในร้านหอมกลิ่นทรัพย์น้ำหมึกทองนะคะ ก็เข้าไปเยี่ยมชมร้านของเราด้วยนะคะ และนี่นะคะ ก็คือ หนังสือเล่มสองหนังสือมือสองนะคะ ของชัยยาสถานแผ่นดิน แต่ว่าสภาพหนังสือดีมากนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย ถ้าใครอยากสะสมหรือว่าอยากอะไรนี้นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อหากันได้นะคะ มีเล่มหนึ่งนะคะ มีเล่มสองแล้วก็เล่มสามนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แถมให้ไปเลยค่ะ เล่มพิเศษนะคะ หลังจากที่ ความรักของเขาจบลงไปแล้วก็มีเล่มพิเศษตัวนี้ต่อมานะคะ อยากจะบอกว่าตอนที่ปอปอได้อ่านเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ติดตามมาก รอดูตลอดว่าเมื่อไหร่เรื่องนี้จะมีแบบออกมาอีกนะคะ คือชอบมาก แต่ ความรักของเขาก็เป็นแบบในแนวของผู้เขียนนะคะ เราจะให้มันจบแบบอย่างอื่น หรือว่าเราจินตนาการให้มันเป็นอย่างนู้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็เป็นการต่อแขนต่อขาไป โดยที่ความเป็นจริงมันไม่ได้เหมือนกับที่นักเขียนเขาเขียนอะไรเงี้ยนะคะ เราจะต้อง อ่านในรูปแบบของเขา ดูรูปแบบของเขาที่เขียนออกมาว่ามันเป็นยังไงนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราอยากจะให้เป็น แต่ก็ ตามนั้นนะคะ <laughs> ก็บางคนอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วใช่ไหมคะ ยอดหญิงเซียนเครื่องหอม ก็มีอยู่หลายเล่มนะคะ ของทางร้านเรามีอยู่ทั้งหมด 5 เล่มด้วยกันนะคะ ก็มีสินค้าอยู่ในมืออยู่แล้วก็พร้อมส่งนะคะ ถ้าใครกดเข้ามาก็ สามารถที่จะส่งให้ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ มีใครจำเรื่องนี้กันได้บ้างคะ เรื่องนี้อาจจะมีตำหนิตรงสันนิดนึงนะคะ คือทำสัญลักษณ์เอาไว้ว่าเป็นของตัวเอง คือจะไม่ขายจะไม่อะไรเลย แต่ว่าถึงนาทีนี้แล้ว สถานการณ์ตอนนี้แล้วจำเป็นที่จะต้องขายออกไป จะเห็นว่าหน้าปกนี้นะคะ เป็นหน้าปกของรุ่นแรกจริงๆค่ะ ที่มีการสร้างหนังสือเรื่องนี้ออกมานะคะ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่ามิติที่3นะคะ ทำไมถึงเขาถึงใช้ชื่อเรื่องว่ามิติที่3ก็คือมันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนใน การที่เรา ไปเจอไปเห็นไปสัมผัสได้กับสิ่งที่บอกไม่ได้ว่า มีตัวตนจริงๆไหมหรือว่าอะไรไหมแต่ว่าเราสามารถรับรู้ได้ด้วยใจสัมผัสได้ด้วย ตาเนื้อกายเนื้อแต่ เขาก็อยู่คนละภพภูมิกับเราเนี่ยนะคะ เรื่องนี้เขียนได้ดีมากทีเดียวนะคะนางเอกของเราชื่อชมพูนุชนะคะนางเอกของเราเนี่ยสามารถสัมผัสได้กับ คู่บุญของเขานะคะซึ่งอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้มาเกิดร่วมกันนะคะเขาอาจจะอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งเราอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งแต่เขาก็คอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาเรามีทั้งบุญทั้งกรรมทั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคู่บุญของเราก็ คอยให้ความช่วยเหลือเราอยู่ตลอด ในความเป็นจริงนะคะถ้าเรามีอย่างนี้บ้างเนี่ยก็คงจะดีนะคะการที่เรา นึกถึงใครบางคนที่จะคอยช่วยเหลือเราได้บ้างนะเราอยากจะได้อย่างนี้นะแล้วก็มีคนโผล่มานะคะ เป็น เทวดารูปงามท่านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มาบอกว่า เธอก็ทำอย่างนี้สิเธอก็อย่างนี้สิเธออย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็คอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราคงจะรู้สึกว่าเราจะไม่เหงานะคะเราคงจะอบอุ่นใจน่าดูนะคะที่มี คนคอยช่วยเหลืออย่างนี้นะคะ อันนี้ ขายถูกนะคะ ขายอยู่ที่มิติที่3จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนราคาก่อน มิติที่3อยู่ที่ไหนเอ่ย นี่นะคะ มิติที่3นี่เราขายกันอยู่ที่ 495 เหมือนกันค่ะ ถ้าใครสั่งซื้อเดี๋ยวก็จะมีหนังสือแถมให้เหมือนกันนะคะ เป็นหนังสือ เล่มอื่นเนี่ยนะคะ อาจจะไม่เอามาโชว์ในตรงนี้นะคะ แต่ว่าหนังสือที่แถมให้ก็จะเป็นหนังสือที่อยู่ในสภาพดีเช่นกันนะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะ อันนี้ ถ้าใคร ชอบเรื่องในแนวแฟนตาซี อันนี้เป็นผู้บุกเบิกในยุคแรกเลยนะคะ ที่ซื้อหนังสือเล่มนี้เนี่ย เป็นเพราะ รูปนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเพราะรูปนี้เลยนะคะ ที่ทำให้เราซื้อหนังสือเล่มนี้ เพราะว่ารูปนี้เรามองลายเส้นของผู้หญิงเนี่ยนะคะเขามีความอ่อนโยนมากนะคะ เขามีความเซ็กซี่ เขามีความเป็นตัวเขาอยู่ในนี้ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยอยากได้หนังสือเล่มนี้ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้สนใจเนื้อหาหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าสนใจในส่วนของ ปกรูปที่เราอยากจะได้มากกว่านะคะในตอนนั้นเนี่ยเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยบูมอย่างตอนนี้นะคะ หาซื้อ หาดูพวกรูปอะไรเงี้ยยาก หาสะสมเนี่ยนะคะ ยาก แต่ว่าทีนี้พอเราไปเจอหนังสือเล่มนี้มาเราก็เลย เอามาอ่าน พอเอามาอ่านแล้วปรากฏว่าติดใจค่ะ แต่ปรากฏว่าอันนี้เป็นเล่มที่รู้สึกจะเป็นเล่มที่3นะคะ เราก็เลยไปตามหาเล่มที่1เล่มที่2มานะคะ แล้วก็เล่มต่อๆไปมานะคะ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Last Fantasy ค่ะ เรื่องนี้แต่งโดยแสงจันทร์นะคะ นี่นะคะ ในมือมีเหลืออยู่ทั้งหมดแค่นี้นะคะ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ขายไปนะคะ แล้วก็มีคน มาขอซื้อหนังสือแบบลักษณะเป็นการฉีกขายไป มันไม่ครบเซตเหมือนเดิมเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้อยากจะขายให้มันเป็นเซตมากกว่า มันจะได้ไปคู่กันนะคะ แล้วก็เล่มไหนที่มันขาดหายไปก็ คงจะต้องรบกวนเพื่อนๆไปตามหา หนังสือเล่มนั้น กันนะคะ เพราะว่า จริงๆตอนนั้นไม่น่าคิดเร็วเลยเนาะ ก็คือพอเขามาขอซื้อเราก็ให้ไปเลยอะไรเงี้ย ก็ทีนี้พอมาคิดดูว่าอ้าวแล้วก็ตอนต่อไปเขาก็ไม่ได้มาซื้อของเราอีกอ้าวแล้วมันแล้วเราของเราก็เลยขาดอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลย เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ เป็นอย่างนี้ไปก็ขายทั้งอย่างนี้นะคะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อตอนนี้เนี่ยเหมือนเดิมค่ะ เราแถมหนังสือให้นะคะ อึ๊บ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ Zombie Prince นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่อง มีชื่อเรื่องภาษาไทยว่ารักลวงใจนะคะ เขาบอกว่าครั้งแรกเขากำลังจะฆ่าคนอื่นนะคะ ครั้งต่อมาเขาช่วยชีวิตเธอนะคะ แล้วครั้งสุดท้ายเขาคิดจะฆ่าเธอด้วยความรักที่มีค่ะ นี่คือ Zombie Prince นะคะ รักลวงใจ เรามาลุ้นกับนางเอกนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาต่อไปนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ เพลิงนาคานะคะ เป็นของชลนินนะคะ เป็นของสำนักพิมพ์คำต่อคำนะคะ เขาบอกว่า แรกที่ริวนะคะ ได้เห็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค เขาก็รู้สึกเหมือนบางสิ่งในตัวตนของตัวเองเนี่ยถูกปลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็เมื่อแรกเมื่อเห็นเทียนกลับสู่เมืองไทยนะคะ เขาก็ประสบกับความฝันอันน่าสะพรึงกลัวโดย โดนอสรพิษอันจำนวนมากนะคะ มหาศาลเนี่ยนะคะ ไล่ล่าอย่างเอาเป็นเอาตาย สองชายก็เชื่อมโยงเข้าสู่เส้นทางการสายของการชำระความแค้นนะคะ ก็คือ เทียนกับริวกับเทียนเนี่ยนะคะ พลังแห่งศรัทธา ความรัก ความผูกพัน ข้ามภพชาติ แล้วก็เปลวแค้นที่สะสมลุกโชติช่วงมาเนิ่นนานจะถูกนำมาเผชิญหน้าห้ำหั่นกันจนถึงที่สุด พญานาคา จะมอดไหม้ในอัคคีความแค้น หรือจะก้าวล่วงขอบเขตฤทธิ์ตนนะคะ สู่ศรัทธาใหม่ที่พิสุทธิ์ใสเกินกว่าใครที่จะจินตนาการถึง อันนี้คือเรื่องที่เกี่ยวกับพญานาค สายพญานาคห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วนี่ค่ะ ต่อจากพญานาคเราไปดู หนังเงือกกันบ้างนะคะ อันนี้คือ รอยสาบค่ะ รอยสาบเป็นยังไง เขาบอกว่าบ่วงสาปแห่งห้วงธาราและรอยจารจากวันวานนานนับปี อันนี้ก็เป็นหนังสือของชลนินเหมือนกันนะคะ เป็นของสำนักพิมพ์คำต่อคำนะคะ เขาบอกว่าหากความรักสรรสร้างจรรโลงโลกจนงดงาม พิษรักกลับเป็นสิ่งที่สร้างความบาดหมาง รอยแผลที่ยากจะเยียวยา และพิษรักต้องสาปร้ายแรงยิ่งกว่านั้น มันคือเส้นด้ายที่มีหนามแหลมคม พันธนาการหลายชีวิต ข้ามภพข้ามชาติ รอเวลาใครบางคนมาปลดเปลื้องคลี่คลาย นินแพรนะคะหนีมรสุมแห่งชีวิตไปยังสราญรีสอร์ทค่ะ อันกว้างใหญ่ไพศาล หวังว่าจะได้พักกายพักใจที่อ่อนล้านะคะ แต่กลับมาฮึดสู้แล้วก็กลับมาฮึดสู้ใหม่ทว่า หล่อนกลับพบกับทะเลสาบกินคนค่ะ เจ้าของรีสอร์ทผู้ลึกลับนะคะ ฝูงมนุษย์น้ำอันน่าสะพรึงค่ะ แล้วก็บทเพลงเรียกขานอันน่าขนลุกนะคะ และห้วงสาบที่ไม่อาจหลีกเล้นหลบเลี่ยงได้ เธออยากจะถอยหลังกลับสู่โลกปกติอย่างเคย แต่ทว่า หัวใจของเธอ กลับถูกฉุดรั้งไว้ด้านหนึ่งด้วยชายอมตะ ผู้ไม่มีสายตาเหลือบแลใคร และเป็นอีกหนึ่งชายที่เป็นเสมือนกับสายลมไร้ร่องรอย น่าติดตามใช่ไหมล่ะคะ ก็คลิกกันได้นะคะ เข้ามาหาซื้ออ่านกันได้ค่ะ นี่คือรอยสักของโชนานิมนะคะ เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน นี่ เรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องนี้เพียงแค่ 150 บาทเท่านั้นเองนะคะ ขายถูกมาก จากราคาจริงๆของเขาเนี่ย 250 นะคะ เราลดเหลือแค่ 150 บาทนะคะ ต่อไปเรื่องนี้ค่ะ เร้น เรื่องเร้นนี้นะคะ เป็นเรื่องของจิตแพทย์ปากหนักนะคะ ที่ยิ้มยากแล้วก็มีพลังเป็นผู้มีสัมผัสพิเศษเล็กน้อย โปรดิวเซอร์สาวสุดมั่นนะคะ กลัวผีอันดับหนึ่ง แต่ก็เห็นผีเป็นกิจวัตร ทั้งคู่ก็เลยต้องมายุ่งเกี่ยวกันข้องเกี่ยวกันในเรื่องของ อุบัติเหตุรายหนึ่งนะคะ ซึ่งเหมือนกับฆาตกรรมอำพรางนะคะ พอสืบสวนไปพอสืบสาวราวเรื่องลึกลงไปแล้วเนี่ย ก็กลับเจอกับ เรื่องที่ยากจะหยั่งลึก แล้วก็อิทธิพลที่ควบคุมหลายหลายอย่างนะคะ ในวงหลายวงการนะคะสองหนุ่มสาวซึ่งเคยมีเรื่องบาดหมางใจกันก็จำเป็นที่จะต้องร่วมมือกันคลี่คลายเรื่องของเร้นลึกนะคะ ยิ่งสืบค้น ก็ยิ่งลึกซึ้งเข้าไปยิ่งเรื่อยๆนะคะ นอกจากจะพบความจริงอันน่าหวาดกลัวแล้วก็ยังพบกับหัวใจที่ ต่างฝ่ายต่างซ่อนเร้นกันและกันมานานเนิ่นนานด้วยนะคะ แอบมีความโรแมนติกเห็นไหมคะ อันนี้คือเรื่องเร้นนะคะ เรื่องนี้ อยู่ตรงไหนเอ่ย เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว เริ่มรู้แล้วว่าจะคลิกตรงไหนนะคะเอาเรื่องเร้นนี่นะคะ จากราคาเดิม 390 นะคะ เกือบ 400 นะคะ เราลดเหลือเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครซื้อตอนนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ 200 บาทนะคะ เรื่องเร้นนะคะ นี่ สภาพหนังสือดีนะคะ อันนี้เป็นมีห่อปกให้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นไลฟ์สดครั้งแรกนะคะของปอปอนะคะ จาก หอมกลิ่นทรัพย์น้ำหมึกทองนะคะ มี อะไรที่จะติฉินยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยกันเข้ามาได้ ทักกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่ายังไม่เคยไลฟ์มาก่อนเลย ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไง แล้วก็คุณผู้ชมติดตาม มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยอุดหนุนร้านของเราด้วยนะคะ ขอฝากหอมกลิ่นทรัพย์น้ำหมึกทองกับคุณผู้ชมด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังมีแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ที่ไม่ได้เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าสินค้ามีพร้อมค่ะ มีแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ครบเซตเลยนะคะปกปีที่ 20 นะคะ มีเพชรพระอุมานะคะ แต่อาจจะไม่ครบเซตก็คือฉีกขายเหมือนกันนะคะ ก็มี ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ มีทั้งแบบปกดำแล้วก็ปกเขียวนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็มี เรื่อง อะไรอีก โอ้หลายเรื่องทีเดียวเดี๋ยวไปดูในร้านแล้วกันนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวจะจำช่วงเวลานี้ไว้นะคะ ว่าใครที่สั่งเข้ามาในช่วงนี้เดี๋ยวมีของแถมให้แน่นอนนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมดูไลฟ์สดกันในวันนี้นะคะ เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะคะ บอกไว้ก่อนว่าไลฟ์ครั้งแรกผิดพลาดยังไงก็บอกกันด้วยนะคะค่ะ ก็ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็ปิดยังไงคะเดี๋ยว ปิดยังไง ยุติการ